สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมนะครับ บ๊อบทุยกลาง ลูกค้าไป ตัดผมมานะมันกระเดิดด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันกระเดิด นะครับ ผมลูกค้าไปทำสีมามันติด
แล้วก็บอกว่า
แล้วก็ใส่อาหารผมอะไรนะครับ
ว่าบอกว่าหัวล้านด้วย
ไม่ต้องบอกแล้วเขาก็รู้แล้วครับ ไม่ต้องขยี้เยอะเนี่ย ลูกค้าผมร่วงนะเนี่ย
อ่าผมร่วง
ตัวเนี้ยทั้งซ้ายและขวานะ ใส่อาหารผมหนึ่งกดสองกด ผมลูกค้าที่มันแห้งเสียเนี่ยใส่ มันจะได้หวีง่ายซอยง่ายได้ง่ายนะ สะกด
จะถ่ายดี
ด้านข้างนะเราจะตัดเปิดใบหูไปครึ่งหนึ่งนะ
ไม่ไม่ไม่เปิดถูไม่ไม่ไม่ให้หูแหว่งนะคะ ไม่
ก็คือยังไงจะให้เล็มอย่างเดียวนะ คือตอนนี้ผมมันมัน มันปิดหูอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยผมจะเล็มจะตัดขึ้นไปนิดหน่อย ให้มันให้มันกรอบทรงมันชัดหน่อยตอนนี้กรอบทรงมันไม่ชัด
คือคือหมายความว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้หูแหว่งแบบว่า ทำไงดีอะ
ไม่ให้เห็นหู
อ่ะอ่ะแบบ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 บางทีตัดแล้วมันมันเห็นหูแหว่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ไม่ไม่เอาแหว่ง
โอเคเดี๋ยวจะเล็มเล็มออกให้แล้วกันเล็มเล็ม
อ่ะอ่ะค่ะค่ะดูดูด้วยค่ะค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะคิดให้
ค่ะ
โอเค ผมมันเสียเนี่ยแล้วก็ หวี หวี ผมผมครับ
ก็บ๊อบนั่นแหละค่ะ
ครับครับ
อ่าแต่ตั้งให้ดู
เดี๋ยวจะคิดให้ ข้างหลังเดี๋ยวผมเล็มเพิ่มมาให้นิดนึงนะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไร
อะไรนะครับ
ว่าถึงสั้นหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับครับอ่านิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้ ตัดหาฐานทรงก่อน แบ่งผมมุมฉากขึ้นนะ ยกผมขึ้นชั้นที่สาม เก้าสิบองศาตัดซิกแซกออก ของเดิมก็มาตุยมันต่ำไป เราจะยกทุยไปถึงหัวหินไปเลย ไปถึงอำเภอปรานบุรี ด้านหลังยกขึ้น ยกขึ้น เดี๋ยวก่อนด้านซ้ายเนี่ยยกขึ้น เก้าสิบองศาแล้วตัด สไลด์ สไลด์ นิดนึง แล้วก็พอยปลายมันออก ที่เราตัดตรงมันมันแข็งกระด้างไป ผมคันจะดึงหรือจะปล่อยปล่อยดีกว่ามันดึงยาก ชั้นที่สี่ ดึงสี่ห้าองศาก็พอ ชั้นสี่ห้าหกดึงมา ตัดไปถึงกลางไปผมก็หยุดนะ ยก เช็คแนวตั้งนะ เอาหลังมือดันดูโอเค ข้างครับ เราหวีลงมาเลยนะครับ ตัด ไปปลายออกนิดนึงก็ได้ เชือก ทีเนี้ยผมอ่ะ มันหนาเกิน แล้วก็สไลด์ออกบ้าง ลมจะได้ถ่ายเทสะดวก มันหนาเกินไปก็ไม่สวยอีก จริงอยู่ เราใช้ความหนาของผมเนี่ยมันไปไปพราง จุดที่ผมมันร่วงนะจุดเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่ามันต้องพรางแบบพอดี ไม่ใช่พรางแบบ ไม่สวย เราเป็นช่างเราก็เห็นว่ามันไม่สวยแล้วก็สไลด์ออกหน่อย นะ ชั้นที่สองอ่ะ แล้วก็สไลด์ตรงนี้เลย นิดหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ พอลูกค้าแสกข้างไหนครับ ข้างนี้ใช่ไหม วันนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แสกประมาณนี้พอไหม เยอะไปไหม
เยอะไปนิดหนึ่งเติม
ถอยกลับนะ
ค่ะ
พอไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะได้
ข้างหน้าเดี๋ยวผมเล็มขึ้นมานิดนึงนะ
ค่ะได้ค่ะ
ถามไปตัดไปปลอดภัยสุด
ค่ะ
ถ้าไม่ถามก็เดี๋ยวมันสั้นไป
เพราะผมนี่มันสระเกือบทุกวันนะคะเพราะไปออกกำลังเหงื่อมันออก
ครับ Back scissor ไป ความยาวประมาณนี้นะ
ค่ะ
เล็มออกไปนิดนึง
ได้
ข้างหลังนี่ถ้าทอยผมเอาบางได้นะ
ได้ค่ะ
โอเค ดีลงมาตัดเล็มไปปลายนิดนึง Back scissor เข้าไป หรือจะนี้ก็ได้ จะเรียกเป็นเหลาเป็นถากได้หมดนะ เป็น back scissor ก็ได้ สากล หรือจะพูดศัพท์ ง่ายๆก็ได้ลูกทุ่งบ้านนอกได้หมด นะ พยายามเปิดใจรับเทคนิคใหม่ๆเหมือนเราเปิดหัวใจเพื่อรับ คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อันเดียวกัน ลูกค้าไม่เห็นหน้านะก็ดู ข้างๆไป ไป โน้มไปข้างหน้าตัดเลย รับสะดาวขึ้นมา ถอยๆเอาบางหน่อย พอเสร็จผมออก หนาก็ดีบอก ดีบอก เห็นด้านหลังไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่คืนเดียวใช่ไหม
เห็นความทุยไหม ลากใส่พอดีนะประมาณนี้ ไม่บางมากไม่สั้นมาก
คือ เขาหลุดนะ
ประมาณนี้เหมาะสมครับอันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ จะได้ความทุยเป็นทุยกลางนะครับ
อ่ะ
เห็นไหมความทุยนะ
อ๋อ
ทำ
ถ้าถ้าเราจะให้มันสั้นอีกด้านนั้นยังไม่ดีไม่สวย
สั้นกว่านี้ก็ได้ครับ
อีกนิด
ก็ได้แต่ผมต้องยกทุยขึ้นอีก ขยับนิดนึงทุยมันต้องขยับขึ้นไปด้วย
อ๋อเอางั้นนะ
มันเหมือนแบบ
ครับ
ถ้ามีแป๊บเดียวมันร้อนมันไม่ไหว
นี่พอแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวมันสั้นใหญ่นะ
ก็ก็ใช่ครับ
อืมพอแล้วนะ
ครับ
ข้างใน ที่ลูกค้าเขาทำ ต้อง ต้องไปนี่นะ ผมสั่งอะไรไหม เอาประมาณนี้ก็ดี ใช่ใช่ เดือนที่แล้วมันมีมรสุม เดือนที่แล้วมันมีมรสุมช่วง ช่วง อะไร ด้วยว่าแบบบ้านเราก็แบบไม่อยู่ มันก็แบบเหมือนแบบว่าเข้าเขตอะไร แต่เวลามันไม่มีมรสุมแล้วแบบ แล้วบางทีแบบ เออมันก็คือรูปร่างของเราเองแล้วบางที มันก็แบบวาง อะไร มันเหมือนแบบเออที่เราเราเราเฉยที่เราไม่บอกว่า เออบางที เออถ้าเป็นสมัยก่อนเดี๋ยวมันพูดเรื่องแบบ แต่เวลาอยู่บางที มัน มัน ชั่วโมง หลอกไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่อะไรนะไม่ได้เหนื่อยกายนะแต่เหนื่อยใจ เราไม่ได้แบบโอ้โห
แค่นี้มันมันมันต่างกันยังไง
อืมคือพูดตรงๆว่ามันแบบ มันอาจจะ มัน ความความความรู้สึกของร่วง เพราะว่ามันก็มันก็จะ เราใหญ่ ถ้าว่าปัญหาก็เดิมๆเนาะถ้าดูมันแบบจริงๆแล้วอยู่มันก็จะหาแบบโดนหมายถึงว่า มันแบบโดนแบบ โดนแบบด้วยบางทีเนี้ยเขาไปทำเรื่อง product เขาไปดูเออไม่ใช่เลย เขาไม่ได้ไปทำอะไรเขาโทรมาประมาณว่า คนอะตั้งแต่ก่อนส่งที่สุดท้ายแล้วแต่ไม่ถึงเวลาสุดท้ายไม่โตเลยไม่ใช่ว่า product ไปแล้วมันจะ อืมก็เลยมันก็เหมือนแบบถ้ามาก่อนถ้าแบบว่าแบบ product พวกที่พวกที่จองคิวอะไม่ยอมไปคุยกับใช่ปะเขาต้องการแค่
ข้างบนนี้ให้ผมใส่สเปรย์ได้ยกโคนไหม
ไม่ใส่ดีกว่าค่ะ
ชอบแบบแห้งๆต่ำๆนะ ท้ายๆก็ตัดทิ้งเนี่ย
ค่ะ
ผมย้อน ตัดทิ้งเลย ใส่แว็กใส่สเปรย์ได้ไหมลูกค้า
ไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่เอา
ค่ะ
อยู่นานมากเลย
ใส่แว็กไม่ให้มันอยู่ทรงนิดๆหรือจะปล่อยมันแห้งไปเลย
มัน มันจะแข็งนะ
ไม่แข็งครับ เราใส่ให้มันเงาเฉยให้มันอยู่ทรงนิดหน่อย
อ่าได้
บางทีเขาก็คงคิดมากสุดนะแต่ทีเขานั่นแหละแบบเวลาคนจีนอะไรแบบเนี้ยมันคิดถึงความเป็น บางทีเขาก็คง
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะเขตสายไหมกทม รับสอนตัดผมตัวต่อตัวให้ดูฟรีเรียนรู้ฟรีเฉพาะใน YouTube นะ โทรศัพท์สอบถามเข้ามาแล้วก็ inbox มาเต็มเลย ก็บอกตรงนี้เลยว่าสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ ช่างใหญ่ก็ขอความอนุญาตขออนุเคราะห์ จากลูกค้า ถ่ายคลิปวิดีโอ มันถ่ายยากขึ้นทุกวันนะเพราะว่าลูกค้าเขาไม่สะดวกให้เห็นหน้า อย่างลูกค้าท่านนี้ก็ไม่สะดวกเห็นไหมเราก็ได้ดูแค่นี้แหละ
เอาแบบ
ดูเท่าที่ดูได้นะสอนฟรี
ตรงอะแต่ถ้าถามว่าแบบ ว่าก็คาดหวัง
เท่าที่ทำได้นะ
แต่ก็มันก็บอกแล้วเราก็ไม่ต้องคา
เมื่อวานนี้รายการ เมล็ดพันธุ์ความดีของ ช่องเก้าอสมทนะ โทรศัพท์มาสัมภาษณ์ช่างใหญ่นะเมื่อวานเนี่ย ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วติดตามไปดูได้ ใน
นะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า นะเมกะเฮิรตซ์
ถ้างั้นช่วงนี้ก็ต้องหยุดด้วย
คลื่นเรดิโอ
เดือนเดือนนี้เดือนนี้ควรรีบๆนิดนึงเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอเคได้ค่ะไม่จบเลยขอบคุณมากนะคะ
ด้านหลังครับ เห็นไหมเห็นความทุยไหม
ค่ะ
ยิ่งใดยิ่งทุยนะ ถ้าลูกค้าสั่งผมขยับขึ้นขยับขึ้นไปเซนเดียวใช่ไหม ผมต้องขยับทุย
คืออยากได้ แบบว่าอยากได้อืมแต่ก่อนอยากได้แบบว่า
ขึ้นไปอีก
มันมันไม่มีไอ้นี่ข้างล่างไม่มีแต่ว่า
ก็ไถทิ้งไปไงแต่มันสั้นมัน
มันสั้นมันไม่สวยเออค่ะไม่อ่ะไม่
มันด้วนไป มันจะเป็นผู้ชายเอาผู้ชายไหม
ได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะพอแล้วค่ะ
เอาผู้หญิงดีกว่านะ โอเควันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆที่อนุญาตถ่ายวิดีโอนะขอเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงครับ
อืมค่ะ
ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย